สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้ นำข้อคิดสะกิดใจมาฝากท่านที่เคารพ สารวันนี้ก็เป็นสารต่อเนื่องว่าด้วยเรื่องพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่าง วันนี้จะฝากท่านสองประเด็นคือประเด็นแรกก็คือเรื่องตายแล้วเกิด ประเด็นที่สองเรื่องของการล่วงประเวณี ทั้งสองประเด็นนี้ ในแง่ของพุทธกับคริสต์ เหมือนกันหรือ ต่างกันไงมาติดตามรับฟังท่านที่เคารพครับโปรดฟังแล้วเอาไปคิดเพราะว่าสารนี้คือสารสวนชวนคิด <laughs> วันที่ผ่านมานั้นพูดถึงเรื่องของสวรรค์ระหว่างพุทธคริสต์เหมือนกันหรือต่างกันยังไง แล้วตอนท้ายของช่วงที่17นั้นก็ได้ฝากไปถึงเรื่องของพระเจ้า ระหว่างพุทธกับคริสต์ ต่างกันยังไงทีนี้มาพูดถึงตอนที่18ในวันนี้ ช่วงแรกพูดถึงเรื่องตายแล้วเกิดเรื่องตายแล้วเกิด หรือตายแล้ว ฟื้น <laughs> จะเป็นตายแล้วฟื้น เรียกว่าตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาหรือตายแล้วเกิดใหม่ ประเด็นนี้แหละ ขอมาฝากเป็นประเด็นแรก เรื่องตายแล้วเกิดใหม่นี่ ขอเอาเรื่อง ว่าด้วยเรื่องของพระเยซูเจ้า มาเป็นจุดเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นนิกายใดๆของคริสต์ ดูเหมือนจะพูดเหมือนกัน ว่าพระเยซูคริสต์นั้น ท่านถูก ทหารโรมันในยุคนั้น นำไป ประหารชีวิต บนไม้กางเขน แล้วเมื่อท่านสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย เขาเอาซากศพท่านไปเก็บไว้ในถ้ำ จากนั้น ในคัมภีร์ยังกล่าวว่าภายใน3 วัน พระเยซูคริสต์ก็ฟื้นคืน นะครับ อันนี้เป็นไปตามคำทำนาย ขององค์พระเยซูเจ้าลองไปดูคัมภีร์ของ พระคริสต์ ที่เอ่ยถึงเรื่องของคำทำนาย ของพระเยซูเจ้านะครับไปดูข้อมูลใน พระคริสตธรรมคัมภีร์ ฉบับพันธสัญญาใหม่ซึ่งแต่งโดยท่านมัทธิวนี่ปรากฏอยู่ในหน้า 93 ในหน้าที่ 93 นี้หัวข้อบอกว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงทำนายถึงมรณกรรมของพระองค์มีข้อความปรากฏไว้บอกว่าตั้งแต่เวลานั้นมาพระองค์กล่าวสอนสาวกว่า บุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการนะบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการ พวกผู้ใหญ่พวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ จะไม่ยอมรับพระองค์ในที่สุด พวกผู้ใหญ่ พวกมหาปุโรหิต และพวกธรรมาจารย์จะไม่ยอมรับพระองค์ ในที่สุดพระองค์จะต้องถึงถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่สามพระองค์จะทรงเป็นขึ้นมาใหม่ ฟังให้ดีๆนะ แต่ในวันที่สามพระองค์จะทรงเป็นขึ้นมาใหม่ คำเหล่านี้พระองค์ตรัสโดยเปิดเผย คำเหล่านี้พระองค์ตรัสโดยเปิดเผยนะครับ <laughs> อันนี้คือคำทำนายของพระองค์ บอกว่าพระองค์จะถูกประหารชีวิต ภายใน3 วันก็จะทรงเป็นขึ้นมาใหม่ ก็คือฟื้นขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นคำปรากฏอยู่ในคัมภีร์หน้า 93 นะครับ ซึ่งคำทำนายขององค์พระเยซูเจ้านี้มันก็เป็นตามเหตุการณ์จริง ว่าพระองค์นั้นถูกประหารชีวิตบนไม้กางเขน แล้วเมื่อถูกประหารแล้วเนี่ย เมื่อสิ้นพระชนม์แล้ว เขาเอาศพพระองค์เนี่ยไปเก็บไว้ในถ้ำปิดอย่างดี แต่หลังจากนั้นก็ภายใน3 วันพระองค์ก็ทรงฟื้นพระชนชีพขึ้นมาใหม่ ก็เสด็จไปอยู่บนสวรรค์นู่น <laughs> อันนี้ท่านจะต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีๆ ว่าชีวิตพระองค์เนี่ยหลังจากที่พระชนแล้วเนี่ยทำไมจึงสามารถกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ อยากจะเรียนท่านที่เคารพว่าตามความเชื่อของศาสนิกชนของชาวคริสต์ท่านบอกว่าการที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยฟื้นคืนได้เนี่ยท่านบอกว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาตินะบรรดาผู้นับถือศาสนาคริสต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยเชื่ออย่างเกินร้อยเลยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แล้วท่านเหล่านั้นก็ยกให้ว่าอันนี้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ นี่ในทัศนะของพี่น้องชาวคริสต์ก็คิดแบบนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราจะตีความ กับผมเรียนท่านที่เคารพแล้วบอกว่าการเรียนรู้ทางศาสนาไม่ว่าจะเป็น ศาสนาใดๆในโลกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาพุทธนี่ เป็นต้นกำเนิด ของการ เปิดโอกาสให้ศาสนิกพินิจพิเคราะห์ ใช้ธรรมวิจยะ สอดส่องดูข้อมูลข้อเท็จจริง อะไรเป็นเท็จอะไรเป็นจริง ในทางพุทธศาสนานี้ท่านไม่เชื่อง่ายๆคัมภีร์ทางศาสนานี้ ท่านไม่ได้ไปฟิกไม่ได้ไปกำหนดว่าคุณต้องเชื่อ แต่คุณฟังแล้วคุณเอาไปปฏิบัติดู ปฏิบัติดูแล้วให้เห็นจริงแล้วจึงเชื่อ เพราะว่าหลักพุทธศาสนานั้นต้องการที่จะสอนในเรื่องของสันทิฏฐิโก ซึ่งถ้ามองท่านของศาสนาคริสต์แล้วท่านเอาเรื่องของความเชื่อเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นในแนวของพระคริสต์ กรณีที่องค์พระเยซูเจ้าฟื้นชีพนี่ คนที่เชื่อ ก็ต้องเชื่อให้เต็มร้อย แล้วท่านเหล่านั้นท่านจะไม่เอาเหตุผลมาพินิจ ท่านยกขึ้นเป็นกรณีพิเศษ ท่านที่เป็นชาวคริสต์จะยกการ ฟื้นของพระเยซูเจ้านั้นเป็นเรื่อง เหนือธรรมชาติบอกว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ทีนี้ ถ้าเราจะมาพินิจ อย่างชาวพุทธพินิจ ก็อาจจะไม่ได้พูด ตามอย่างที่ชาวคริสต์ท่านพูดหรือท่านเชื่อ เนื่องจากว่าถ้าคนพุทธมามองศาสนานี้แล้ว ท่านจะมองในแง่ของข้อเท็จจริง เอามาพินิจ คือจะไม่ตีความตามตัวอักษรเพียงอย่างเดียว เรียกว่า อธิบายทั้งในแง่ของอรรถะและในแง่ของพยัญชนะนี้คือในแนวของพุทธ จะออกไปแบบนั้น ย้อนไปดูของพระคริสต์ พระคริสต์นี้ถ้าเราจะมาพินิจ เราต้องตีความจากภาษาคน เป็นภาษาธรรม ฟังให้ดีๆนะ ที่บอกว่าพระเยซูเจ้าถูก ประหารชีวิตบนไม้กางเขนแล้ว สิ้นชีวิตสิ้นพระชนม์แล้วอีก3 วันพระองค์ก็ ฟื้น คืนชีพขึ้นมานั่นน่ะ ถ้าเราจะมาตีความ โดยจะตีความ จากภาษาคน ที่ว่า3 วันพระองค์ฟื้นชีพนั่นเป็นภาษาคน แต่ถ้าตีความเป็นภาษาธรรม ถ้าตีความเป็นภาษาธรรม มันไม่ได้เอาร่างกายเป็นตัวตั้ง อย่าลืมว่าภาษาคนนั้น จะเป็นหรือจะตายเอาร่างกายเอาวัตถุ เป็นตัวตั้งแต่ถ้าภาษาธรรมนั้นจะเอาเรื่องของนามธรรมเป็นตัวตั้ง นามธรรมคือเรื่องของ จิตใจ ตลอดถึงเกียรติยศชื่อเสียงก็อยู่ในกลุ่มของนามธรรม นะครับ ถ้าเราจะมาตีความในแง่ของภาษาธรรม ตีความในแง่ภาษาธรรมว่าพระเยซูเจ้าฟื้นชีพ ย้อนไปดูเรื่องของภาษาคนก่อน ภาษาคนนั้นหมายถึงองค์พระเยซูเจ้านั้น ท่านมี พระชนมายุ สั้นเกินไป ยังไม่ถึง40ปีด้วยซ้ำท่านก็ถูกประหารชีวิต นี่พูดอย่างภาษาคนชีวิตร่างกายท่านเนี่ยไม่ถึง40ปี หรือไม่เกินนั้นมากก็ไม่เกิน40ปี ก็ถูกประหารชีวิตบนไม้กางเขน นี่พูด ในแง่ของภาษาคน ทีนี้ประเด็นที่บอกว่าเมื่อท่านประหารชีวิตแล้วเนี่ย3วันท่านฟื้น อันว่า3วันนี่ก็เป็นภาษาคน ฟื้นทั้งร่างกายนี่เป็นภาษาคน แต่ถ้าพูดภาษาธรรมล่ะ ถ้าพูดภาษาธรรมนี่อยากจะบอกว่าในช่วงที่องค์พระเยซูเจ้ามีพระชนชีพอยู่แล้วก็ตีแผ่พระวจนะเผยแพร่คำสอนของพระเจ้านั้น เป็นช่วงที่พระองค์นั้นมีคนนับถือไม่มากนัก ศัตรูของพระองค์ก็มีเยอะ โดยเฉพาะกับพวก ธรรมาจารย์เก่าๆปรมาจารย์เก่าๆ คนยุคเก่าๆของ ชาวยิวชาวปาเลสไตน์กลุ่มนั้นเนี่ย เขา ไม่ได้เชื่อองค์พระเยซูเจ้า นะครับโดยเฉพาะทางด้านทหารทางด้านอำนาจทางการเมือง ก็ยิ่งเข้มแข็งแล้วก็ไม่ เคารพไม่นับถือองค์พระเยซูเจ้า อยากจะตีความอย่างนี้ในแง่ภาษาธรรม ว่า คำสอนของพระเยซูเจ้าเนี่ย เมื่อพระองค์ เมื่อร่างกายเนี่ยสิ้นลมหายใจไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า พระธรรมคำสอนขององค์พระเยซูเจ้ากลับ ขยายออกไปอย่าง หาประมาณไม่ได้ ตีแผ่ไป หลายหลายประเทศ การที่พระธรรมคำสอน ของพระเยซูเจ้าตีแผ่ไปหลังจากพระองค์ สิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย อาจจะเป็น ชื่อเสียงด้านพระธรรมคำสอนเนี่ยขยายออกไป อาจจะหลังจาก3 วัน หรือ หลังจากสิ้นพระชนม์แล้ว3 เดือน หรือ3 ปี หรือ30 ปี เป็นไปได้หมด เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย พระธรรมคำสอนพระองค์เนี่ยกลับได้รับความนิยมมากขึ้น โดยฝีมือของ อัครสาวกของพระองค์นั่นแหละ ช่วยกันขยายตีแผ่ออกไป เพราะนั้นที่บอกว่าสิ้นพระชนม์แล้ว3 วันเนี่ย มันหมายถึงพระธรรมคำสอน ขยายมากยิ่งขึ้นมีคนนับถือมีคนเชื่อมีคน นมัสการพระเยซูมากขึ้น ซึ่ง3 วันนี้อาจจะเป็น3 วันก็ได้3 เดือนก็ได้3 ปีก็ได้หรือ30 ปีก็ได้ คำสอนองค์เนี่ยกระจายไปทั่ว นั่นแหละ คือการฟื้นหรือเกิดขึ้น ขององค์พระเยซูเจ้าอันนี้มองในแง่ของภาษาธรรมแต่ใน ท่านที่เป็นศาสนิกของคริสต์ท่านมองถึงร่างกาย ฟื้นลมหายใจขึ้นมาใหม่ แต่มองในแง่ของภาษาธรรม ไม่มองอย่างภาษาคน กลับมองตรงกันข้าม คือเอาเรื่องของ พระธรรมคำสอนหรือพูดง่ายๆว่า ศาสนาคริสต์นั่นแหละ หลังจากพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์แล้วศาสนาคริสต์จึงได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ คือองค์พระเยซูเจ้า ฟื้นคืนชีพ เมื่อกี้นี้บอกว่าตายแล้วฟื้นหรือตายแล้วเกิดใหม่ ในแง่ของพระคริสต์ถ้าจะมามองในแง่ของพุทธ โดยตรง คำว่าตายแล้วเกิด ในทางศาสนาพุทธโดยตรงนะอันนี้เราพูดถึงพุทธจริงๆนะ ไม่ใช่พุทธแอบแฝงนะคำว่าตายแล้วเกิด ในทางพุทธแท้ๆหมายถึงการเกิดทางด้านของจิต เกิดทางด้านกระแสจิต แต่ถ้าการ เกิดทางร่างกายน่ะเป็นภาษาคน อย่างร่างกายเราเนี่ย ยืนยันนอนยันว่าชีวิตหนึ่งมันเกิดแค่หนเดียว และเป็นการเกิดทางท้องแม่ นั่นคือภาษาคน แต่ถ้าพูดภาษาธรรม อย่างพูดจริงๆเนี่ยต้องพูดภาษาธรรม ให้มันเป็นสันทิฏฐิโก คือพูดแล้วสามารถที่จะ เห็นจริงได้ ตนเองก็ เห็นจริง ผู้อื่นมาดูมาฟังมาคิดก็เป็นจริง นั่นคือการเกิดทางด้านกระแสจิต อย่างเรานี่ ถ้าเราเป็นบุคคลที่ มีศีลมีธรรม วันนี้จิตใจร่าเริงเบิกบาน ปรากฏว่า อีกไม่กี่นาทีต่อมา จิตใจที่ ร่าเริงเบิกบานนั้นกลับเกิดเป็นฟืนเป็นไฟ คือมันได้ยินอะไรที่ไม่เพราะไม่ชอบ มันก็เกิดเคืองจิตเคืองใจเกิดโมโหโทโสขึ้นมา กรณีอย่างนี้ คือการเกิดทางจิต เดิมทีมันใจมันสงบเย็นอยู่ เรียกว่าใจเป็นพระ ตอนนั้นใจเป็นพระแต่พอได้ยินคน มาดุมาด่ามาตำหนิตีติงความสงบเยือกเย็นความเป็นพระ มันก็ตายไปคือมันหายไป เกิดใหม่เป็นอะไร ถ้าโมโหโทโสก็แสดงว่าเกิดใหม่เป็นยักษ์เป็นมาร เป็นภูตผีปีศาจขึ้นมา เป็นการเกิดทางกระแสจิต นี้คือเกิด ในทาง พุทธศาสนาเป็นการเกิดในทางภาษาธรรมเป็นการเกิดในทางนามธรรมเป็นการเกิดทางด้านของกระแสจิต นะ อันนี้มองอย่างสันทิฏฐิโกในแนวของพุทธะ อย่างนี้พูดอย่างนี้มองอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ปรากฏขึ้นจริงทางกระแสจิต ไม่เอาร่างกาย เป็นตัวตั้ง อันนี้คือตายแล้วเกิดใหม่ในทางด้านของพุทธะที่แท้จริง ต้องเป็นสันทิฏฐิโก ต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อันนี้คือคำว่าตายแล้วเกิด ระหว่างพุทธคริสต์ อะไรเหมือนอะไรต่าง แล้วประเด็นที่สองจะพูดเรื่องของการผิดประเวณีหรือการล่วงประเวณี อันนี้ ทำไมเกี่ยวเรื่องนี้มาฝากท่านครับ มันมีคำสอนของพระเยซูเจ้าน่าคิด น่าพินิจอย่างยิ่งไปดูในแนวของพระคริสต์ ในคัมภีร์หน้าที่9ในคัมภีร์หน้าที่9มีหัวข้อบอกว่าทัศนะของพระเยซูเรื่องการล่วงประเวณี ทัศนะของพระเยซูเรื่องของการล่วงประเวณี มีข้อความปรากฏอยู่อย่างนี้ท่านที่เคารพบอกว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา <laughs> ท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าว ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่า ผู้ใดมองผู้หญิงผู้ใดมองผู้หญิงเพื่อให้เกิดใจกำหนัด ผู้ใดมองผู้หญิงเพื่อให้เกิดใจกำหนัดในหญิงนั้น ผู้นั้น ได้ล่วงประเวณีในใจของหญิงนั้นแล้ว <laughs> อยากจะอ่านแล้วอ่านอีก บอกว่าท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา อันนี้มันเป็นคำสอนดั้งเดิม ฝ่ายพระเยซูเจ้าท่านบอกว่าฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดมองผู้หญิงเพื่อให้เกิดใจกำหนัดในหญิงนั้นผู้นั้นได้ล่วงประเวณีในใจกับหญิงนั้น ผู้ใดมองผู้หญิงเพื่อให้เกิด ใจกำหนัดในหญิงนั้นผู้นั้นได้ล่วงประเวณีในใจกับหญิงนั้นแล้ว ท่านฟังเข้าใจว่ายังไง <laughs> เพียงแต่ใจคิดเท่านั้นแหละ ถือว่า ใจหรือว่าตาเนี่ยไปมองเห็นหญิงแล้วปรากฏว่าเกิดความพอใจเกิดความกำหนัดในผู้หญิงคนนั้น องค์พระเยซูเจ้าท่านบอกว่า ผู้นั้นได้ล่วงประเวณีได้ล่วงประเวณีในใจกับหญิงนั้นแล้ว เห็นไหมเพียงแต่ใจคิดก็ผิดถือว่าเป็นการล่วงประเวณีแล้ว นะ ยังมีข้อความอีกบอกว่าถ้าตา ข้างขวาของท่านทำให้ตัวหลงผิดจงควักออกทิ้งเสีย <laughs> ถ้าตาข้างขวาของท่านทำให้ตัวหลงผิดจงควักออกทิ้งเสีย เพราะว่า ถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าตัวของท่านจะต้องลงนรก ฟังให้ดีๆนะ <laughs> เพราะว่า ถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าตัวของท่านจะต้องลงนรก ถ้ามือข้างขวาทำให้หลงผิดจงตัดทิ้งเสีย เพราะถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าตัวท่านจะต้อง ลงนรก เห็นไหม ชัดเจนมากในองค์พระเยซูเจ้าท่านสอนเรื่องของการล่วงประเวณีนี่เพียงใจคิดพอใจ รักใคร่หญิงที่เรามองเห็นนั้นน่ะ จะเป็นลูกใครเมียใครก็ไม่รู้แหละเพียงแต่ใจเห็นเพียงแต่ตาเห็นปุ๊บแล้วใจเกิดสิเนหาเกิดพอใจเกิดรักชอบ ผู้หญิงคนนั้นแล้ว คำสอนของพระเยซูเจ้าท่าน ตรัสชัดเจนบอกว่านั่นเป็นการ ล่วงประเวณีทางใจกับนั่นแล้ว มันล้ำลึกไปถึงกระแสจิตเลยคำสอนของพระเยซูเจ้าในบทนี้แล้วท่านยังกำชับลงไปอีกว่า ถ้าหากว่าตาเนี่ยมันไปมองเห็นแล้วมันทำให้เกิด ผิดศีลผิดธรรมเนี่ย เกิดเป็นล่วงประเวณีกับหญิงหรือชายคนนั้นแล้วเนี่ย ท่านก็บอกว่าควักออกทิ้งเสียควักตานั้นออกทิ้งเสียอย่าให้มันไปมองเห็นสิ่งที่มันจะทำให้เกิด กิเลสอีกเลยควักทิ้ง ดีกว่าที่จะให้มันไปเห็นแล้วเกิด กิเลส ถ้าควักทิ้งแล้ว ท่านก็จะไม่ต้องลงนรก แต่ท่านไม่ควักตาทิ้ง แล้วปล่อยให้ตาไปมองเห็นแล้วไปเกิดความรักความใคร่ในสิ่งที่มองเห็นแล้ว ท่านก็จะต้องลงนรกมือก็เช่นเดียวกันในองค์ของพระเยซูเจ้าเนี่ยถ้ามือข้างขวาเนี่ย ทำให้หลงผิด ก็ให้ตัดทิ้งเสีย ถ้าตัดแล้วมันก็จะไม่ลงนรก แต่ถ้าไม่ตัดแล้วมือเนี่ยมันไปทำผิดศีล มันไปรักไปหยิบฉกฉวยไปตบตีคนไหนแล้ว สุดท้ายมันก็จะลงนรก เห็นไหม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งพูดถึงเรื่องของการล่วงประเวณีนี่อยากจะแถมท้ายอีกนิดหนึ่งมีเรื่องตอนหนึ่งองค์พระเยซูเจ้าท่านไปประทับอยู่บนเชิงเขาแล้วมีผู้คนจำนวนมาก ไล่ผู้หญิงคนหนึ่งมา แล้วจับผู้หญิงคนที่ไล่มานั้นเอามาให้กับองค์พระเยซูบอกว่า ท่าน หญิงคนนี้ ทำผิดล่วงประเวณี ตามธรรมเนียมเก่านั้น คำสอนเก่านั้น จะต้องฆ่าผู้หญิงคนนี้ให้ตาย จะต้องเอาอิฐหินดิน ขว้างหญิงคนนี้ให้ตาย เพราะว่า หญิงคนนี้ ผิดประเวณี ท่านทราบไหมองค์พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสว่าไง องค์ตรัสกับคนเหล่านั้นบอกว่าท่านทั้งหลายที่ไล่ผู้หญิงคนนี้มาเนี่ย ท่านเคยทำผิดบ้างไหมไม่มากก็น้อยท่านเคยทำผิดบ้างไหมไม่ว่าจะเป็นการทำผิดทางกายทางวาจาหรือทางจิตใจ ใครคนไหนไม่เคยทำผิด มีไหม คนที่ไม่เคยทำผิดนั่นแหละ ถือเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วผู้ที่บริสุทธิ์อย่างนั้นแหละจึงจะสามารถมาฆ่ามาตี ผู้หญิงคนนี้ได้ไอ้ไม่เคยทำผิดเลยให้มาก้อนหินก้อนดินก้อนดินเนี่ยปาหญิงคนนี้ให้ตายซะใครที่มาเนี่ยไม่เคยทำผิดเลยปรากฏว่าบรรดาผู้คนที่ไล่หญิงคนนั้นมาเนี่ย พอพระเยซูเจ้าถามอย่างนั้นว่าใครไม่เคยทำผิดเลยคนนั้นแหละจึงจะมีสิทธิ์มา ทำลายผู้หญิงคนนี้ ทุกคนต่างก็คิดย้อนถึงตัวเอง เมื่อคิดย้อนตัวเองปุ๊บก็บอกว่าตัวเองมีความผิดไม่ว่า จะเป็นผิดทางกายทางวาจาหรือทางจิตใจมีความผิดไม่มากก็น้อย แต่ละคนไม่มีคนไหน ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์เลยมีแต่มองว่าตัวเองนี่ก็มีความผิดไม่มากก็น้อยคนเหล่านั้นเมื่อได้ฟังคำตรัสของพระเยซูแล้ว เมื่อนึก ตัวเองแล้วว่าตัวเองนั้นไม่เป็นคนบริสุทธิ์ จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฆ่าผู้หญิงคนนี้ ทุกคนก็พากันหนีหายไปหมดเลย เมื่อพระเยซูเจ้าเงยหน้าดูผู้คนปรากฏว่าคนหายหมดแล้ว เมื่อคนเหล่านั้นหายหมดแล้วปุ๊บ พระองค์ก็ตรัสกับผู้หญิงคนนั้นบอกว่านี่น้องหญิง คนเหล่านั้นเขาไม่ทำอันตรายเธอแล้วต่อนนี้ไปเธอกลับเนื้อกลับตัวสมัย อย่าทำอะไรให้มันการผิดพลาด ที่เคยล่วงประเวณีผิดพลาดประเวณีมาต่อไปอย่าทำอีกเธอกลับบ้านได้แล้วแม้ฉันเองก็ไม่ทำอันตรายเธอขอให้เธอกลับบ้านไปเสียแล้วอย่าทำผิดอีก อันนี้เป็นเรื่องขององค์พระเยซูเจ้า พระองค์เป็นยอดของ ผู้ที่มีความเมตตา เป็นบุคคลตัวอย่างที่ทรงสอนเรื่องของการให้อภัยนี่คือ ข้อคิดที่นำมาเรียนฝากครั้งที่18ว่าจะสองประเด็นประเด็นแรกว่าเรื่องของตายแล้วฟื้น ประเด็นที่สองพูดเรื่องของการผิดประเวณี พุทธคริสต์ อะไรเหมือนอะไรต่าง ถ้ามาถามว่าทางพุทธเป็นยังไง ทางพุทธก็ไม่ต่างกับทางพระคริสต์ พระพุทธยังมีคำสอนมากมายเกี่ยวเรื่องของ การผิดศีลเรื่องของการประเวณีเรื่องการผิดประเวณี นะ ทั้งหลายที่ถือศาสนาพุทธ ถือศีลห้า <laughs> มีข้อกาเม ห้ามไม่ ผิดประเวณี ไม่ว่าจะไปผิด ผัวเขาเมียเขาหรือลูกเขาหลานเขาก็แล้วแต่ ถือว่าผิดศีล นะครับ ศีลข้อกาเมถ้ามองอย่างตื้นๆหยาบๆก็มองแต่เพียงว่าอย่าไปละเมิด ของรักของใคร่ ที่เป็น ความผิดในแง่ของสามีภรรยา จะเป็นผิดต่อลูกเขาเมียเขา สามีเขา ถือว่าผิดในข้อกาเม นะครับ อันนี้คือแง่ของศีล แต่ในแง่ของธรรม ในแง่ของธรรมนั้น มันไม่จำเป็นที่จะต้องไป ล่วงประเวณีของลูกเขาเมียเขา ในแง่ของธรรมเพียงแต่ความคิด ที่จะไป รักไปใคร่ ลูกเขาเมียเขาเพียงแต่คิดไปเท่านั้นเองก็ถือว่าผิดธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของ การล่วงประเวณีในทางธรรมเนี่ย ไม่ต่างกับศาสนาคริสต์ไม่ต่างกับคำสอนของพระเยซู พระเยซูเจ้าท่านบอกว่าเพียงแต่คุณตามองเห็นแล้วคุณไป เกิดความรักความใคร่ในหญิงนั้นถือว่าคุณล่วงประเวณีทางจิตกับหญิงนั้นแล้ว เช่นเดียวกับทางศาสนาพุทธ ถ้ามองในทางธรรมแล้วเนี่ยจิตไปยึดติด ในภาพนารีที่มองเห็นนั้นเกิดความรักใคร่เสน่หาในนารีที่มองเห็นนั้นจิตไปติดไปยึด ไปใคร่ไปหลงในภาพที่เห็นนั้น ถือว่าผิดแล้วผิดธรรม ผิดธรรม นะครับเพราะนั้นในศาสนานี้มันมีสองระดับคือผิดศีลกับผิดธรรม แต่ผิดศีลนั้นจะต้องผิดทางด้านร่างกาย ไปลวนลามไปละเมิด บุตรภรรยาสามีคนอื่นเขาล่ะ เป็นการละเมิดทางกายหรือทางวาจาอะไรพวกนี้ ถือว่าผิดศีล แต่ถ้าทางธรรมนั้นหมายถึงจิตใจมันไปรักไปหลงไหล ในหญิงที่มองเห็นนั้น จะเป็นลูกใครหรือไม่ก็แล้วแต่จะเป็นภรรยาจะเป็นสามีใครหรือไม่ก็แล้วแต่เพียงแต่จิตไปคิดไปรักไปหลงไปเสน่หาไปพิศวาสในหญิงหรือชายที่มองเห็นนั้นในทางธรรมถือว่าผิดแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามองในทางธรรมนี้การล่วงประเวณีหรือการผิดศีลเกี่ยวกับนารีเพศเนี่ยถ้ามองในแง่ของธรรมแล้วระหว่างพุทธกับคริสต์ เหมือนกันเป๊ะเลย นี่คือสารสวนชวนคิดนำมาฝากท่านในวันนี้ทั้งในแง่ของการเกิดใหม่และในแง่ของการล่วงประเวณีหวังว่าคงเป็นข้อคิดกับท่านที่ติดตามชม ไม่มากก็น้อยขอบพระคุณที่ติดตามขอบคุณ